เชนธนากลั้นไม่อยู่ปล่อยโฮลั่นไม่ได้ฉ้อโกงหอบหลักฐานแจงกำลังเป็นประเด็นร้อนกรณีเชน ธนาตรัยฉัตรอดีตศิลปินบอยแบรนด์ดังซึ่งปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอโมโต้กรุ๊ปจำกัดและภรรยาเจมส์การกัลยาเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดังถูกกล่าวหาว่าเบี้ยวค่าสินค้า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทซึ่งตามข้อมูลนี้ชี้ว่าได้เลื่อนนัดตำรวจแล้วสามรอบจนนำไปสู่การเฝ้ามองหมายเรียกครั้งที่สองนัด สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ล่าสุดเชน ธนาตรัยฉัตรพร้อมภรรยาเจมส์ การกัลยาและทนายความส่วนตัวหอบหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อชี้แจงความจริงทวงคืนความยุติธรรมให้กับตนเอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองบังคับการปราบปรามกรณีไม่จ่ายเงินค่าสินค้านั้นว่าสินค้าทั้งหมดยังอยู่ในคลังและพบได้รับความเสียหายจริงๆของทุกอย่างอยู่ครบและอยู่เกินพี่ตำรวจได้มีการเข้าไปตรวจสอบแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสฟังโหนกระแสบางข้อมูลที่ผมมองว่ามันได้หรอเพราะผมมีเอกสารจริงๆที่บอกให้เขาไปรับของมาคืนเพราะมันมีการสั่งสินค้าเป็นเม็ดสีเหลืองแต่พอเปิดกล่องมาเป็นเม็ดสีส้มเพราะของมันหลายบาทและผมได้พูดคุยกันในตอนนั้นมีการอธิบายว่าจะแก้ไขเรื่องคุณภาพมันไม่ตรงกับที่เขาเสนอขายเราในล็อตแรกๆต้องยุติการ on air ต้องเรียกคืนทั้งหมดและมีการเรียกเงินไปกว่า หกสิบ ล้านบาทเพราะมีค่าสั่งซื้อพื้นที่สื่อและป้ายโฆษณาเรื่องนี้มันเป็นแพ่งเพราะเป็นบริษัทกับบริษัทคุยกันตอนนี้อยู่ในชั้นศาลตามปกติแต่ตอนนี้อาจจะต้องมีการยื่นสืบพยานเพิ่มเราก็เรียนรู้และพัฒนาตนเองถ้ายังมีโอกาสผมก็จะยังขายของอยู่ผมก็ค่อยดีขึ้นแล้ววงเล็บปิดหน้าซับน้ำตาผมขอเถอะอย่าบอกว่าผมแกล้งร้องไห้เลยมันเป็นเศรษฐกิจผมต้องใส่แมสกลั้นหายใจพูดเพราะมันขายไม่ได้และเจ้าหนี้ก็เข้าใจผมและผมเชื่อว่าหัวใหม่บางช่องก็รู้ว่าผมใช้หนี้หมดแล้วเราตั้งใจเรายังสู้อยู่นะถ้าได้มีโอกาสสู้ในเรื่องขายของแต่ในเรื่องของคดีมันเป็นแพ่งจริงๆเราเตรียมใจเลยนะแต่พอวันนี้มีคนคอมเมนต์บอกว่าใช้แล้วดีก็ชื่นใจและถ้าศาลแพ่งให้จ่ายตามสัญญาซื้อขายบอกให้จ่ายเราก็จะหาเงินมาจ่ายใช้หนี้ซึ่งตอนนี้ในขั้นตอนของศาลแพ่งถ้าอุทธรณ์แล้วไม่ได้เราก็ต้องจ่าย เจ็ดสิบห้า ล้านบาทรวมดอกเบี้ยผมยังไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดแต่วันนี้ผมยอมรับว่าเครียดมากไม่ได้หนีเพิ่งรับหมายศาลเราทำธุรกิจมันเป็นเรื่องของสัญญาซื้อขายแต่ไม่น่าเอาเรื่องส่วนตัวมากดดันหรือยุ่งเกี่ยวตัวผมมองว่ามีหลักฐานที่แน่นพอที่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายไม่ใช่ฉ้อโกงหรืออะไรเพราะผมมั่นใจว่าเป็นลูกหนี้ที่ดีทั้งในธุรกิจหลายๆตัวของผมสร้างงานสร้างอาชีพ ผมไม่ได้อยากจะลงลึกตรงนี้ แต่มีเอกสารเลื่อนนัดปกติค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการชี้แจงของเชนธนาไตรฉัตรนะคะ ที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาชี้แจงเพื่อปกป้องตนเองนะคะ บอกว่าไม่ได้โกงนะคะ ไม่ได้ฉ้อโกงหรือไม่ได้หนี เพิ่งได้รับหมายศาลนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ